นะครับ ไฟที่แล้วนั้นโอ้โหบัลลังก์เพชรนี่ไม่รู้นะครับว่ามาจากไหนนะครับแต่ว่ามาเปิดตัวไว้สวยเหลือเกินนะครับในไฟที่ชนะเพชรพงศกรครับ
นี่ก็ดาวรุ่งจากค่ายมวยศักดิ์วิเชียรนะครับ ของคุณวิเชียรขุนประดิษฐ์ครับคุณพ่อของเพชรเดชเด็ดเพชรนะครับมีมีมี เป็นเครือญาติกันนะครับเป็นเครือญาติกันครับ แล้วก็มาซ้อมเพชรยินดีได้สองไฟต์แล้วครับเพชรพงศกรรูปร่างดีครับมวยเข่า สีเสื้อไฟเตอร์มวยไทยนะครับในการสนับสนุนของนายหัวมิตรนครสุเมธซื่อสัตย์ตะบงกฎนะครับ
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับ ธีรวุฒิศรีละครนะครับให้คะแนนสามท่านอารันุชกลางสุรเชษฐ์เจ้าวงและธงชัยทองเสวกครับ ยกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับคู่มวยล้างตากันนะครับฝ่ายแดงนั้นเคยเอาชนะมาครับ
ตามมาต่อเกมบนทียกที่หนึ่งคู่รองของรายการในช่วงที่สองครับ คู่แรกนี่จบไปแบบสุดมันครับ วายุน้อยนุ้ยสี่มุมเมืองครับพลิกเอาชนะเพชรดำวอวันนี้ไปแบบเหนือความคาดหมายคาดหมายครับดูครับคู่นี้ครับเคยเจอกันมาหนึ่งครั้งครับมุมแดงเคยเป็นฝ่ายเอาชนะมาครับบัลลังก์เพชรวันนี้เปิดโอกาสให้ทางด้านเพชรพงศกรแก้มือล้างตาอีกครั้งครับบังลี
ดูว่าจะมาสูตรเดิมเลยนะครับสับศอกไปก่อนตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับ มาบัลลังก์เพชรนะครับเพชรพงศกรนั้นค่อยๆขยับเข้าไป โอ้อาวุธมวยนะถือว่าหลากหลายด้วยกันทั้งคู่แหละครับโดยเฉพาะบัลลังก์เพชรนั้น รวดเร็วนะครับแล้วก็แม่นด้วยนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกนี่ออกได้เป็นธรรมชาติเลยครับ เพชรพงศกรไม่สนแล้วครับซ้อมมาดีเหลือเกินก่อนหน้านั้นก็สดนะครับก่อนที่จะมาพลาดท่าให้แพ้กับบัลลังก์เพชรครับ
เคยใช้บริการกันมาเคยเจอกันมาครับไม่ต้องดูเชิญกันนานครับ ดูครับขยับเดินเปิดเกมครับทางด้านเพชรพงศกรครับ วันนั้นนี่พาท่าแพ้แบบนอนไม่หลับจนถึงวันนี้ครับพี่เอกครับ
ขยับเข้าไปเลยครับยังไม่เร่งนะครับตรงต้นแบบนี้ครับเตะพยายามสอยล่างไว้ก่อนครับถีบดักจังหวะครับเตะขวาจอดแล้วก็นี่ครับล่างแล้วขึ้นกลางขึ้นตรงกลางเลยครับเอาขวาคืนไปครับ บัลลังก์เพชร
โอ้เรียกว่าออกแม่นด้วยนะครับบัลลังก์เพชรนี่ค่อยๆขยับนะครับเพชรพงศกรเดินเข้าไปหาช้าไม่ได้นะครับช้าดีแข้งขวาเร็วเหลือเกินเพชรพงศกรก็มีแข้งขวานำไปก่อนครับ ดูนะครับยืนกันใกล้ๆนะครับชิงจังหวะออกการโอ้โหโอ้ยโดนเตะเจาะยางนะครับตัดล่างล้มกิ้งลงไปเหมือนกันแล้วครับบัลลังก์เพชร
นะครับ บัลลังก์เพชรครับยิ้มแก้คืนนะครับดูครับเพชรพงศกรไม่สนใจครับ ขยับเปิดเกมตั้งแต่ยกที่หนึ่งเลยครับดูครับกระชับพื้นที่เข้าไปใกล้ๆครับ ขวายาวๆก่อน
เพชรพงศกรค่อยๆขยับเข้าไป ดูนะครับลีลาการยืนมวยกาดมวยของบัลลังก์เพชรนี่ก็สวยงามนะครับเล็กกว่าหน่อยนะครับแต่เร็วครับโอ้แข้งขวา ขยับเข้าไปนี่ต้องออกอาวุธนะครับช้าไม่ได้นะครับเจาะยางเข้าไปโอ้ทำท่าจะสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันเลยครับบัลลังก์เพชร
เดินเข้าหาแบบเร็วขึ้นครับนี่ครับศอกแบบนี้ครับมาอีกแล้วครับคอยดักเอาไว้ศอกหน้าของ บัลลังก์เพชรครับเตะซ้าย เล็งนิ่งๆเดินเข้าหาครับเพชรพงศกรครับมีศอกเหมือนกันเลยครับ คอยงัดเข้าไปถีบไว้ก่อนเจอเตะแข้งขวามาครับเดินเข้าหาหมัดขวาเตะขวาเจาะล่าง ใหญ่ครับเพชรพงศกรครับส่วนบัลลังก์เพชรนี่ดูฉาบฉวยกว่านะครับ
ดูจะได้เปรียบความรวดเร็วเลยครับมีลูกถีบนี่ คอยทำลายจังหวะเอาไว้และแข้งนี่ออกได้สองกาดเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา เพชรพงศกรค่อยๆเดินนะครับไม่รีบร้อนนะครับแต่เลือกเลือกออกนี่ออกหนักๆโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางเอามาดูกันที่วงในจะตีได้หรือเปล่า พยายามจะเบียดปล้ำในตีไม่ได้กรรมการต้องแยกก่อนครับ
เดินลุยเข้าหาครับ ค่อยๆขยับเข้าไปครับเจอลูกถีบไว้ก่อนครับ เพชรพงศกรเจอเตะซ้ายเตะขวาเจาะล่างคืนขวาครับ มีลูกเบิ้ลบ้างครับโดนมาหนึ่งเบิ้ลคืนสองไปบ้างครับแข้งซ้าย หมัดแล้วก็นี่ครับศอก คราวที่แล้วโดนของเขาครับเที่ยวนี้ก็เอาศอกมาคืนเหมือนกันครับ นายยังไม่ตีกรรมการก็จับแยกแหละ
นี่ครับ
โอ้ คู่นี้นี่ออกอาวุธทันกันจริงๆนะครับเคยใช้บริการกันมารู้ทางกันแล้วนะครับโดยเฉพาะเพชรพงศกรนั้นก็หมายมั่นปั้นมือเหลือเกินนะครับว่าไฟนี้จะล้างตาให้ได้จะทำสำเร็จหรือเปล่าบัลลังก์เพชรนั้นก็นิ่งนะครับ ชกในเกมตั้งรับออกแข้งนี่คอยโต้สาดแข้งแทงเข่าเข้าไปช้าไม่ได้แล้วครับเพชรพงศกรต้องเบียดต้องชนนะครับ เสริมแล้วครับโอ้เจาะยางไปก่อน ดูว่าบัลลังก์เพชรจะได้เร็วนะครับชกในเกมตั้งรับก็จริงแต่อาวุธนั้นเร็ว
นี่ครับคึกคืนขึ้นมาแล้วครับทางด้านเพชรพงศกรครับมียาฉีดมาแล้วครับยกที่สามก็เดินจับในครับแต่ว่าดูครับบัลลังก์เพชรพยายามจะขวางครับของลงมาบิดเสียบขวาเติมเข้าไปดูครับขวางอีกคนหนึ่งคล้องอีกคนหนึ่งขวางครับใครจะตีใครครับพี่เอก
พยายามจะเดินเข้าตีแล้วครับวงในเพชรพงศกรครับ โดนลูกขวางเดี๋ยวดูครับนี่ขึ้นคอได้แล้วครับแทงแหลมๆครับ พยายามหมุนเหลี่ยมช่วยเหมือนกันแล้วก็ตีสู้นะครับ บัลลังก์เพชร
เอาละครับเรียกว่าพอจับได้ปล้ำได้นี่ก็ได้ลุ้นได้เชียร์เลยนะครับเสียงเชียร์นี่ก็หึมเวทีเลยนะครับเพชรพงศกร โอ้โหจะไปหักเข่าแล้วครับมาเสียหลักล้มลงไปเองก่อน วิ่งเข้าใส่เลยนะครับยาฉีดห้าหมื่นบาทดูบัลลังก์เพชรนะครับนี่นะครับโอ้จัดจ้านจริงๆครับเด็กคนนี้นี่ แต่ว่าวงในเริ่มจะเกาะได้ตีได้ดูนะครับใช้ความใหญ่ครับเบียดเข้าไปตีเข้าไปโอ้เอาละครับเริ่มจะทำผลงานได้ดีนะครับเสียงเชียร์นี่ก็คือเวทีเลยครับ
เนี่ยเริ่มดีขึ้นมาครับทางด้านเพชรพงศกรครับพยายามจะเดินจับในตีขณะที่บัลลังก์เพชรเองก็พยายามจะบล็อกแขนไล่แขนไม่ให้ทางด้านเพชรพงศกรขึ้นคอได้ถนัดครับดูครับขวางครับเสียบขวาครับตั้งกำแพงหน้าครับเด้งเข่าขวามาจังหวะสุดท้ายครับไม่ชัดเจนครับกับการเบรกเกมแยกก่อนครับ
โอ้วงในแรงขึ้นมาเหลือเกินครับเพชรพงศกรครับวงในแรงขึ้นมาเหลือเกินเจอศอก เจอศอกแล้วยังไงครับ พยายามขยับเข้าหาครับ ต่อยหมัดหนึ่งสองนำเข้าไปก่อน เสียบไม่เสียบตีไม่ตีครับโดนบิดลูกนี้โอ้อ้าวเสียหลักไป
เพชรพงศกรนี่เขามีจังหวะนะครับมีหักบิดเหลี่ยมนะครับแล้วก็แทงได้สวยๆโต้คืนดูว่าวงในก็จับได้นี่เป็นเรื่องนะครับนี่เลยครับอาศัยเหลี่ยมช่วยเลยครับบัลลังก์ เพชรนะครับโอ้โห สามยกที่ผ่าน
ครับทางด้านบัลลังก์เพชรขณะที่เพชรพงศกรเองก็พยายามจะเร่งขึ้นมาแล้วก็ทำได้ดีเหมือนกันครับดูครับยกนี้ยกที่สี่ยกสำคัญของมวยไทยครับใครจะออกอาวุธเข้าตากรรมการมากกว่ากันครับ จังหวะจับในครับตีไม่ได้กรรมการแยกแล้วก็วิ่งเข้าใส่ครับทางด้านเพชรพงศกรครับแข้งซ้ายหน้าหมัดขวาเติมเข้าไป วงในพยายามจะขึ้นคอขึ้นได้ไหมเด้งเข่าขวามา
เดี๋ยวดูครับ เพชรพงศกรจะจับได้หรือว่าบัลลังก์เพชรจะต้านอยู่ครับลุยอย่างเดียวลุยอย่างเดียวไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมีหมัดนำแข้งนำเข้าไปครับวงในจับได้โอ้โหโดนบิดมาแทงไม่แทงครับเพชรพงศกรแทงซ้าย บัลลังก์เพชรก็ล็อกไว้ครับพยายามขวางเอาไว้กระทุ้งเอาไว้ครับ
โอ้โหเกมยังคู่ขี้สูสีดูไม่ออกจริงๆเลยครับเพชรพงศกรนั้นเปิดเกมนะครับชนเข้าไปเรื่อยมีแข้งนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในบัลลังก์เพชรนี่มีเหลี่ยมนะครับตบนิดเดียวแล้วก็มีลูกแทงสู้แทงและคาเพชรพงศกรไม่สนถึงตัวตลอดปล้ำในตีเอานี่นะครับมาได้ลูกสวยงามลูกแบบนี้นะครับบัลลังก์เพชรตีเข้าไป โอ้โหเพชรพงศกรถึงตัวทั้งแข้งทั้งหมัด เบียดเข้าไปชนเข้าไปแล้วก็ปล้ำในอย่างเดียวครับ
นี่ครับลุยแรกครับทางด้านเพชรพงศกรครับไม่สนครับอยู่วงนอกนี่โดนทางด้านบัลลังก์เพชรวางแข้งดูครับวงในขึ้นคอได้ลากมาตีได้ไหมตีไม่ได้ไม่ถนัดกรรมการแยกอีกครั้งนึงครับแล้วก็สับมือให้ชกแล้วก็วิ่งเข้าใส่เหมือนเดิมครับดูครับโดนแข้งซ้ายของบัลลังก์เพชรครับศอกขวาบวกมาดึงดึงดึงแล้วสับขวางัดเข้าไป
โอ้เบียดกันเหลือเกินครับคู่นี้ครับ กระทุ้งไปก็กระทุ้งคืนครับตีเข่าขวามาเพชรพงศกร ได้ดอกสุดท้ายนะครับเข่าที่เหน็บมา ลุยต่อครับเพชรพงศกรครับเจอแข้งไม่สนใจครับเตะขวาคืนไปครับ ยิ่งแรงหรือเปล่ายิ่งชกยิ่งแรงหรือเปล่าครับ เด้งมาครับบัลลังก์เพชรเพชรพงศกรก็ตีซ้ายตีขวาครับขวางไว้ก่อนครับ บัลลังก์เพชรขวางแล้วสับเลยครับหมดยกที่สี่ เจอศอกคืนมาครับ โอ้มวยเด็กแต่ว่าอาวุธดีจัดเลยครับคู่นี้ครับ วงในครับ อีกคนหนึ่งล็อกอีกคนหนึ่งก็พยายามจะเสียบแหลมๆครับ เดินเข้าหาครับเพชรพงศกร ดักเตะดักเตะไว้ก่อนครับออกได้ทั้งแข้งซ้ายแข้งขวาครับวงในก็ชิงตีก่อนเลยครับบัลลังก์เพชรหักลงไปแล้วดูทำหน้าสะใจเลยครับ
โอ้โหยกนี้ที่ออกมาอาศัยหลักเหลี่ยมนะครับไม่ปะทะด้วยตรงๆนะครับมีแข้งแล้วก็มีจังหวะพลิกเหลี่ยมเพชรพงศกรยังไม่สนนะครับยังชนตลอดเบียดเข้าไปปล้ำในโอ้ยบัลลังก์เพชรก็ไล่แขนแล้วก็แทงสู้อยู่ตลอดเกมการชกนี่ยังเบียดกันสนุกเลยครับดูว่าไม่ยอมนะครับแทบจะวิ่งเลยนะครับเพชรพงศกรมาถึงช่วงนี้
นี่ครับแทบจะวิ่งใส่อย่างที่บังลีบอกครับพยายามจะเดินเข้าไปเสียบซ้ายครับเด้งเข่าขวาครับ โหนมาครับแม่ไม่ว่าใครแพ้ใครชนะนี่สองภาคไม่พอนะครับต้องมีภาคสามแน่นอนครับชกกันแบบนี้พี่เอก
โอ้น่ารักน่าหยิกทั้งคู่น่ารักน่าหยิกทั้งคู่ครับโอ้จังหวะล็อกนี่ได้เสียบครับตีเข่าซ้ายครับ หิ้วมาหิ้วมาครับเออแหม่โดนมาแล้วเอาคืนไม่ได้ด้วยครับเพชรพงศกร เอายังไงดีครับแบบนี้ครับ
อีก
ลุยต่อแล้วครับไม่มีทางเลือกครับ เตะซ้ายต่อยเข้าไปแล้วก็วงในครับโดนขวางซะแล้ว
อีกสามสิบวินาทีนะครับมาดูว่าจะเร่งได้ไหมได้นะครับดูว่าบัลลังก์เพชรเองก็จะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้มาชกในเกมตั้งรับเพชรพงศกรก็ยังลุยตลอดปล้ำในตีเอาพอตีได้นี่เสียงเชียร์ก็มาก็คือเหมือนกันเอาบัลลังก์เพชรพยายามจะไล่แขนแล้วก็มียัดไส้เลยครับแทงสู้เหมือนกันแหละครับ
อ่าช่วงปลายปลายแล้วครับยกสุดท้ายของทั้งคู่ มั่นใจแล้วครับถีบไว้ก่อนครับลูกดักของบัลลังก์เพชรดูครับโอ้โห สู้ฮกเลยนะครับ หัวจิตหัวใจของทั้งคู่ครับเก่งทั้งคู่ครับแต่ว่าผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับ
กรรมการธีรวุฒินะครับก็เดินเก็บใบคะแนนที่หนึ่งใบคะแนนที่สองนะครับ ใบคะแนนสุดท้ายแล้วก็หันมาที่ บัลลังก์เพชรเปิ้ลนครนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกดุเดือดย้ำแค้นอีกครั้งครับ